สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เจอ กันในรูปแบบใหม่ได้อพี่น้อง อากาศหนาวๆอากาศเย็นๆนะ
สวัสดีค่ะ
อยากกินข้าวหลามครับว่าที่นี่ นี่วัสดุเขาก็ไปหามาแล้วไม้ไผ่เด้อครับ กับข้าว
เฮ็ดข้าวหลามพี่น้องข้าวหลามแบบ
ครับ
โบราณเฮาแหละเนาะใส่แต่เกลือซื่อๆค่ะบ่ได้ใส่อิหยังดอก
มันเกลือก็กระชูข้าวแบบเขา
ข้าวใหม่ค่ะพี่น้องนี่ใส่ข้าวก่ำนำหน่อยๆค่ะ
ใช้แต่เกลืออย่างเดียวเนาะ
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลยส่ำนี้พอ
เฮ็ดแบบโบราณโบราณครับ บ่ได้ใส่กะทิเด้อพี่น้อง
มื้อแลงก็สิพา
มื้อแลงก็สิเผาข้าวหลามกินเนาะอากาศเย็นๆ
ข้าวหลามกิน พาพี่พาน้อง
ที่ข้าวหลามมันฮ้อน
พาลูก พาหลานเผาข้าวหลามกินมื้อแลงพี่น้อง อากาศเย็นๆมื้อนี้หนาวแรงมื้อนี้ค่ะ
ก็ยาก็เก็บเอา
มื้อนี้ทรงสิหนาวกว่าซุมื้อเลยหว่างเช้าก็หนาวหนาว
ไม้ไผ่ตัดมาแต่ไสนี่ ไม่ใช่ขาว
ต้น
ว่าต้น
ต้นมาให้นะ
ข้าวหลามงามโอ้ใบบางงามครับ
ติ ไม้ไผ่ โอ้ยายดวงคือตาดีแท้เฮ็ดหยังอะยาย
เก็บ
โอ้ยโหหรอก
ปาดบ่เห็นหุงก็เก็บได้
<laughs> เก็บ
เก็บเลยว่า
อันดอกหญ้า
ร่างมัน
ถ้าพุ่นก็เฮ็ด
เก็บเม็ดหญ้า
งานฝีมือ
ออกจากข้าว
หน้ามันเลย
หน้ามันแล้ง เขาก็เลยมีแต่เม็ดหญ้าบ่ยาย
ข้าวเหนียวล้างแล้วล่ะเด้อค่ะพี่น้อง
พี่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินบ่น้อครับ
บ้านนี้คือเป็นลงตัวติ
หุงแล้วก็ ใส่เลย
จอกแล้วก็น้ำใส่เนาะมาไว้บ่
เอาน้ำมาไว้เลย
มื้อแลงพอดีเผาข้าวหลามกิน
มื้อแลงก็เผา
ค่ะ
ได้หลายบั้งอยู่ เสียงรถตัดอ้อย
เสียงรถตัดอ้อย เสียงดังแฮง
บ่ได้จอกเต็มเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
สิสุกหรือสิดิบหรือสิเป็นจั่งใดก็ลุ้นมื้อแลงเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเวลาเขาสุก อันนี้แล้วเขาก็จะดันขึ้นเนาะเราบ่ต้องจอกเต็ม
แม่น เขาสิดันขึ้น
กระบอก
โอ้ยเหลือไว้ตั้งสายมือมันก็ดันได้กิน
จอกน้ำเลยค่ะ
เอาน้ำใส่
เผาปากมันคนข้าวหลามเขาจะเผาแล้วก็ขุนมันก็ขุน มันคือมาจากสี่
พอแล้ว
น้ำมันลง
นางเผาเพื่อความแซ่บ
เสียงรถคือเสียงดังแฮง
มันขึ้นน้ำมันก็แห้งเองมันเลย
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเกือบเต็ม
ใส่น้ำแล้วก็ใบตองกล้วยปิดไว้ครับ ยามมันก็ไปเผาไฟเลยง่ายๆ
รถก็เป็นหยังเลย
ตัดอ้อย
เฮ็ดทาง
ทางนี้นะ
เฮ็ดทางไปหนอง
น้องแรก
<laughs>
เขาตัดโอ้ย
ใส่กล้วยแห้ง
ก็เลยเห็นหงคือแบบกิน ก็จะเก่ง
เรียบร้อยครับหนึ่งบัง
แล้วหนึ่งบังพี่น้อง
เผาไฟ ใส่ยะขาว
เฮ็ดแบบนี้
เพิ่นหัดเฮ็ด
มันมีกำลังหาเห็ด
อาเทียด
เบิ่งใน YouTube ก็หัดเฮ็ดพี่น้องเบิ่งจาก
อันแรกอันแรก
ใบบักพร้าวค่ะ งามอยู่ได้ไหมขาว
โอ้
งามอยู่
เอาไว้ใส่เนาะใส่ขนม
เออใส่ขนมเขา
ใส่
เก็บ
ผักใส่ผัก
ขนม
ใส่ผักเขาล้างผักเขาก็เอาใส่นี่
ใส่ผักใส่เมี่ยงปลาเนาะ เอ้ยดีเลยนี่
เออ
เฮ็ดให้อีกแหน่อันหนึ่งยะขาว
บ่ ขายขนมขายนี่แหมเนาะงานนำงานโอท็อปนำหยังเนาะ
เออ ยะขาวเฮ็ดอีกแหน่อันหนึ่ง
ขายขนม
อัน
ยะขาว
ก้อนขนมดอกบัว
นี้อันหนึ่งโอ้น้ำมะพร้าว
ขาย
ใส่
มันเฮ็ดบ่งามสิเฮ็ดใหม่นะ
เฮ็ดใหม่ดูจะไปใส่ผัก
เพิ่นทดลองเฮ็ดพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงก็ สิพากันเผา บ่ได้อันพากันเฮ็ดก็ บ่ได้ใส่กะทิบ่ได้ใส่อิหยังดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า มักกินแบบนี้ค่ะแบบโบราณโบราณนะพี่น้องใส่เครื่องธรรมดา ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวใหม่เด้อค่ะ ได้หอมๆ จักบั้ง
10
10บั้งพอดีค่ะ ขายบั้งใหญ่ๆ เราก็สิมาไว้ พู้นเลยค่ะ
มื้อแลงพี่น้องเผา
มื้อแลงก็ ทำการเผา <laughs> ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานกินค่ะมื้อแลง
เดี๋ยวเจอกันตอนแลงครับผม
เดี๋ยวเจอกันตอนแลงเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลงค่ะมาเบิ่งว่าข้าวหลามเรามันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ โปรดมาแหน่น้องโปรด
ไก่มากก็เผาไก่ลงอยู่
โปรดกินหยังอั่น
หน้าโรงเรียนผัวมันสิออกไปหามันอยู่หน้าโรงเรียนน่ะวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ได้เวลาเผาข้าวหลามมาเด้อครับไป บ่ายๆแล้ว
ไงง่อง
ตะเวนคล้อยแล้วพี่น้อง
4 โมงแล้วมั้งนี่
พี่จิ้มคืออยู่ไหน สั่งแคบสิ่งอย่าง
เอาวะอาจารย์
วางก่อนบาด
อันนี้อะค่ะ
เจ็บ
กินน้ำหอยน้ำมัน
อะไรอยากว่า
ใส่กะทิก่อน กับน้ำตาล บังยังไงเอาไว้เขา
อันนี้เอาไว้ให้แม่
พูดหน่อยๆก็จะได้บางใหญ่ๆเนาะเตี่ยเมเนาะ
มันนี่แม่สิไปเทน้ำออก
เตี่ยวเนี่ย
ข้าวไหมเลย บ่เศร้าเลย
แม่นั้นหนูอยากเห็นข้างใน ข้างในเป็นยังไง
เดี๋ยวแม่สิไปผสมน้ำตาลใส่แล้ว
คือจะเขาลำบากพี่
ใส่เกลือแล้วมันบ่
เสือแล้วนี่มันสูงหรือว่าไม่เจียนเอาไว้ถึงดวง
ใช่ แม่นบ่ มันไฟแห้งโพดบ่ หึ
ร้านแม่ดังไฟ
ไฟอ่อนลงไปจักหน่อยจะค่อยว่างอีก นี่เอาออก
ไฟมันแห้งโพด
นู่นก่อนทุกจังทุกหมดทุกอย่างก็ไปเผา
อย่าง
น้ำเดือดพุดพุดพุดน้ำเปลี่ยนสีเลย
ถ้าเด็กซุก ถ้าเด็กหัว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอามาแจ้งแต่
ทุกอย่าง
อืม
นี่นะครับพี่น้อง
ยังเลย
ต้องน้ำแห้งพุ่นตัว
อืม
โอ้ย
อะไรเหรอ
กินแน่
มามา
มา ข้าวหลามใหญ่
ป๊าดมาได้จังหวะพอดีเลยว่ะคือหวานคือปากหวาน
ข้าวหลามใหญ่
ยอดครับ
สงสัยกลิ่นมันโชยไปถึงโน่นน่ะ
เออ
คุณหมอไปทางไหนมาวันนี้
อยู่เพื่อนเนี่ยวะ
บอกอ้าวนึกว่าไปตรวจคนไข้
ไม่
เพื่อนมันหำเลยเนาะ น้ำมัน
อยู่บ้านนี่แหละจ้า
น้ำมัน
ของมัน มายามมาผิดเลย
ตีตี
เอาพิมพ์ไปว่ะ
หน่อยมาพุ่น
ฮะ นี่ครับกล้องไฟห่อนๆ
โอ้อากาศแรงๆลมพัดว่อยๆล่ะบัดทีนี้
ลุกแล้วพี่น้อง
ลมพัดว่อยๆ
ห่อนเข้าไก่บ่ได้เลย
เตี้ยเตี้ย
ไฟลุกเต็มเลยครับ
โอ้ไก่สุกแล้วแหละป่านนี้พี่น้องมึง
เจ็บตา มาพี่ดอกผม
ตะเว้นก็สิตกดินแล้ว
โอ้ย
ทดสอบด้วยพี่น้อง บางเลก
มันจะเสียงพอเนาะ
ปล่อยมันเย็นแล้วก็เราก็มาผ่ากันพี่น้อง
เขาต้องปอกตัวหน่อยด้วยเนาะ ปอกข้าวหลามโอ้
อู้ดำ
มันลุ้นกันค่ะว่าสิเป็นแบบใด
นั่นวะ
สิเป็นบั้งข้าวหลามให้บ่
จุ๋ย
น่ะ
มันใหม่
ถ้าบางตั้งบางมันใหม่เด้
หอดข้างในเลยว่าซื่อ
มันใหม่
เผาจนไหม้บาง บ่
มันใหม่ ออกเจ
มันก็บ่ติดปานใดดอก
โซโซ
อ้าวชิมดูชิมดู
ยังติด
มันสิบ่เป็นแท่งปานใดดอก
โอ้หอน
ใหม่เนาะ
ชิมเบิ่งพี่น้อง
เขาเหลาบางๆเขาก็ลอกออกลอกออก
พี่น้องซิมบ่ได้เขาเบิ่งอยู่
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนชิมก่อน
มันใหม่หอดอันนี้นี่
มันใหม่เบิดมันเราบ่อะไร
ของแม่แหละน้ำสิแซ่บเพราะว่าแม่ใส่น้ำตาล
หอมไม้ไผ่เนาะ
โอ้ยติดมือ เหนียวติดมือเลยว่ะ
กินเดี๋ยวอิ่มแรงแล้วเนี่ย
เขาระบังระบัง
เจ้ากินบ่
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน มือจะเป็นเทาอ่ะ
ตกอ่านมันเอา ตกอ่าน
แซ่บบ่น้ำ
แซ่บครับ
แต่ว่าอันนี้มันใยมันหลายดีอยู่ไม้ไผ่เขาแม่
แม่บักม่วงออกเหนื่อย
หืม
บังไม้ไผ่เขาแม่ ใยมันหลายดี
เออไผ่เฮ็ดข้าวหลาม
ใยมันหลาย เหยื่อมันหลาย เหยื่อนี่มีประโยชน์ เป็นเสมือนใยอาหาร แม่นบ่เตี่ย
บ่
มันดี
อร่อยบ่
อร่อย
ปวดอยู่กับไผ
หรือว่าพอมัน
ก็พอมัน
ขี่รถไถอยู่ รถไถยาว
กินไม้ไผ่
ลักกินก่อนหมอ
โอ้
โอ้ยฮ้อนไหมอุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อน
หลัง
เออ
โอ้ควนออก
ชิมเบิ่ง บ่ได้ใส่หยังใดนี่ใส่แต่เกลือ
สุกแล้ว
ไม่วะ
หืม
ซุกไม่ใช่ซุกซุกแบบดำ
ต้องใช้น้ำ
ซุปแบบดำไหมมันเป็นซุปแบบดำเนี่ย
ของเฮาบ่น้ำ
บ่ได้ใส่หยังใส่แต่เกลือเกลือก็จาง
ให้ของเฮาเด้
ของเฮาอะไรกินเบิดแล้ว
ของเฮาสุกบ่
บ่ฮู้
หมายว่า
และของเฮา
ต้องให้มันเย็นก่อนค่อยลอก
หืมพี่จิมใส่เกลืออยู่น่ะ
ใส่อยู่
ก็ไม่ได้รสชาติของเกลือเลย
กระจาง
เอาเกลือมากิน
เฮ้ยอ้วกออก
นี่พี่น้องตัวนี้บ่ใหม่ค่ะ
มัน
แต่มือด้ามดำ
เออค่อยๆดึงออก
นี่โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้จุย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 
มันจะตีแก้วจะแตกนะ
อันนี้
โอ้ไม่นุ่มตีโอ้โอ้โอ้
นี่ เบิ่งมือเด้อพี่น้อง
ไม่นุ่มตี
มือมีขาขลาม
นี
มือไม่ขาขลาม
่
สีฟ้องเนาะงานใหม่พุ่นเนาะ
อ่ะแกหักเอา
โอ้หอม
หักเอา
ไม่อาสกปรกปะปะตี
หักหัก
ปะปะตี เออปะปะตี
มามาน้ำ เออตัวนี้
อื
อู้แสบแห้ง
ม
ตัวนี้ ไปแล่มไปแล่ม
แซ่บ
โอ้ไม่จิ้มเบิ่งมือ
แล่มแล่ม
ตัวนี้เข้มๆจักหน่อยโอ้
อันไหนรสชาติ
ไม่จิ้ม
หน่าไปล้างมือก่อนลูก
ไปล้างมือ
โอ้ยสูกินมากินอยู่เนาะมึง โอ้นี่
เนย
มาป้าแซ่บแซ่บ
เออตัวนี้เข้มๆเนาะ
อืมมันหั่นจืดไปหน่อย
ตัวนี้เค็มๆ
เออตัวนี้เข้มๆ
แสบแห้ง เลียหอนมือ
มา
แสบแห้งเลียหอนมือ
โอ้มึงดำ
แค่มือไม่ขาวว่ะ
แค่มือแม่ค้า
กินน้ำเนี้คนไทยก็อยากกินเลย
อืมอร่อย
อืมมา
อืม
แซ่บมากมาก
เสีย
อืม
<laughs>
น้ำนะลูกน้ำ เฮ้ยโอ้ ถูแก้มนะเป็นแห้ง
สูตรโบราณ
เอา
ไผสินะ
โอ้
กินไหมลูก
มาง่ายกัน
อืม
แต่แบบ
เนี่ยกัน
ให้ลองพาของหนุ่มเบิ่ง
เปล่าเปล่าลูกมันร้อน
โอ้
จกจก
ดำๆเลยครับพี่น้อง
ที่มันใส่กะทิไหมใส่กะทิกับน้ำตาลของหนุ่มสีแสบอยู่
ไหนเออน่าน่าน่าอยากชิมอยากชิม
บ้านซุก
อ่ะน้องโปดน้องโปด อันนี้ขอลามนะ
เออ
ล่าสุดซิมไปเบิดหาบังแล้วมึง
ซีมเบิ่หาบัง นี่ต้องจกเอาน้ำดากมัน
ไม่ขายเก่งนะซีมแบบนี้เนาะ
อ่ะ อืม
หายาภาพเอา
เป็นเด็กหน่อยมากจุกแดกข้าวหลาม
เนี่ยถ้ากินเล่นๆมันอร่อย
อืม โอ้ล้างมือก่อนเถอะ พาขาวหลามดำ
ล้างมือมาบางหนึ่ง
ครับ
ท่านพาพี่น้องเด้อ
บ่ทันได้พาไว้กินมื้ออื่นนำ
อื่นน้ำค่ะ
เดี๋ยวสิกินข้าวแลงบ่ได้พี่น้องเลยกินส่ำนี้ก่อนไว้กินมื้ออื่นครับ ใส่ของอาจารย์พาเราของอาจารย์เตี้ย
ไปไว้เขาเย็นจังสิพาไหม พาแล้ว
อาจารย์ไหน
ที่เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ใส่กะทิไหม
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บนะ
ของแม่
ก็ไข่แน่อยู่
ติใครแน่ก็เขาไม่จิ้มบ่
อืม
<laughs>
น้อยนึง
เดี๋ยวก็จบคลิปกันเด้อพี่น้องบัดทีนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับ
นี่บ่ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
กินได้บ่เตี้ย
มื้อหน้าพ้อกันใหม่
หืม
กินดีบ่
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เดี๋ยวกินข้าวบ่ได้เบิดจักบั้งแล้วสามบั้งสี่บั้ง
กินข้าวบ่ได้ พอเนาะ
นี่เอาไว้มันเย็นแล้วก็จะค่อยผ่าค่ะ
บ๊ายบายเด้อ
ย่าง